เจ็บเลย
ไม่เป็นไรเชียงกูมียา มึงก็มียานี่ไอ้สัตว์
ครับ เออมีแต่นึกว่ามันจะแบบลงอย่างนี้
น่าจะเป็นทางเดียวที่กูกระโดดเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
ใช่ปะใช่ทางที่มึงยืนกันแล้วกูกระโดดลงไปปะ
อ่าฮะ
<laughs>
ไหนล่ะสแน็ค
อ้าวอ้าว อะไรทำอะไรวะ
นี่ไงกูถึงละ
อ้าวเราของ
กูกูเก็บตะขอละ
เก็บตะขอใช่ปะ
เออเก็บ
มันจะ
อืม
ตะขอละ
มีอีกทางนึงอ่ะ มันไม่ใช่ทางนี้ ไอไอเชียง
เออมึงรออยู่นั่นแหละเชียง
ไม่ต้องเดินมาทางนี้เอ้ย ขนม
โต้ไปดิโต้
หนึ่งดี
ขนม
อะไรต้องให้กูไปหาพวกมึงไหมเนี่ย
อ้าว
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องวะ
เฟรมไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง มึงอะไรกัน
เฟรมไปไหนสาวสแน็คให้ไปไหนวะ
อ๋อ
จบไล่เฮีย
ไอเวน
อยู่ๆมันก็หายไปไอ้สัตว์ เอาไปนึงก่อนไป
อันนี้คือทางที่เราลงมาใช่ไหมลงมาสองขั้น
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาก่อน
ไอ้สัตว์นี่
โอ้ย พวกมึงไม่ต้องปีนลงไปนะ ลงตามกูโอเคป่ะ
ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โตมายัง
เดี๋ยวกูกลับไป save ใหม่อีกรอบแล้วกันนะ
ตามไปตามไปตามไป
เออเออ ลงเลยไอ้ไอ้ไอ้
จะไม่หาย
นี่นี่ลงตามกูนะโต้
อะไรอะไรอะไร
เนี่ยพอยืนตรงเนี้ยแล้วก็โดดไปตรงนู้นเว้ย
อ๋อตรงนี้ โดนน้ำอ่ะ
อ่ากระโดดมานี่ แล้วก็ลงมา ไม่จะไม่เสียเลือด
ว้าว
โอ้ยควยลงมาซะแรงเลยไอ้สัตว์
เอาไอ้เชียง
กูกูรออยู่เนี่ย
ทางนี้คือ
เอา
กูต้องไปหาพวกมึงไหมไม่ต้องหรอกมั้ง
ทางนี้คือทางอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ไปเลยตอนเนี้ย
โอ้โหเฮียเชียง มาหาหน่อย
เดี๋ยวกูไป
ทำ
save ก่อน
มันมีสอง มันมีอีกทางนึงอ่ะ ไอทางที่ก่อนเรา
โอ้แม่เจ้า
เออ ไอเฮียมึงรูหลุมเบลอเลยไอ้สัตว์
เฮียทาง
เออ
เอ็นเกมมั้ยเนี่ย
เออ ใช่ ป่ะวะใช่ป่ะเอ็นเกมใช่ป่ะ
save save ไหมสร้างที่ save ไหม
ไม่แน่ใจว่ะ
อันนี้ทางเอ็นเกมป่ะวะ
ไม่รู้ว่ะ
สร้างที่ save ไหม
ไม่มี save เอ้ย ไป save ก่อนดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย
ไม่สร้างที่ save ตรงนี้เลยไหม
มีไม้ปะล่ะ เอาดิ เอาดิ เอาดิ
มีอยู่นะอันนี้ เก็บมา
พวกมึงได้
สร้างดิสร้างดิ
กลับมาที่เดิมกันปะหรือว่าไปต่อ
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
มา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 กลับมาเลยมึงมามามาตรงนี้มา save ตรงนี้ใหม่มึงทุบบ้านเก่าทิ้งได้เลยถ้าทุบได้นะ
ไม่ต้องทุบ
ไม่กูไป เก็บไว้งั้นแหละ
ทุบไปเลย
เดี๋ยวจำเดี๋ยวจะได้
เผื่อคราวหน้ามาอีก
จะได้จำทางได้ว่าทางไหนมันเป็นทางไอ้นี่
อืม
จะหลงทางกลับบ้านนี่เฮีย
เผื่อเราไปหลายจุดไง
ไอ้สักคราวนี้กูไม่เจ็บเฉยเลย
มันจะมีก่อนที่เราจะลงหลุมสองหลุมใช่ป่ะ มันจะมีอีกทางนึงอ่ะ
เออ
เออ ที่ที่ว่ากูลอยโต้เข้ามาอีกรอบมันมีอีกทางนึง เออ แล้วกูมาเจอทางนี้อย่างเหี้ย ข้างล่างเป็นน้ำปะเนี่ย
ลองดูดูดีเดี๋ยวก็รู้เอง
เว้ยกูคิดว่ามันต้องไอ้นี่วะ ใช้ที่ดำน้ำแน่เลย
คิดว่าหินล้วน
เอาโดดลงไปไป เช็คเช็ค
ๆเฮ้ยทางลง
น้ำน้ำน้ำจริงด้วย น้ำโดดลงมาได้เลย
อืม
สูงขนาดนี้ตายหาปี เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ย ตรงนี้มีของขนมแล้วก็เป๋า
ช็อกช็อกโกแลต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 
เสื้อผ้าให้เปลี่ยน
เดี๋ยววะ
แล้วเราก็ต้องไปขึ้นฝั่งนู้นแทนใช่ปะ นั่นอะ
อืม
ใช่
แต่เราไม่มีนี่เลยนะเว้ย เครื่องช่วยหายใจ
เออกูไม่มีที่ดำน้ำอ่ะ
เออ เราไม่มีที่ดำน้ำอะ
ไม่มีใครมีเลย ไม่มีใครมีหรอกไอ้เหี้ยจุดจุดนี้
ยา
ทำไมสว่างวะ
น้ำสะท้อนไง น้ำมันสะท้อนกับไฟที่มันเป็นเนี่ย
ยา แดกก็ได้วะยาเต็มแล้ว
ยากระสุนกระสุนยายากระสุน
ไปเลย ไปเลย
อะไรอะ โอ้ยหนาว
ไปเลย
เฮ้ยทำไมมันหนาว
หนาวเหรอกูไม่เห็นหนาวอะไรเลย
ไปจุ่มน้ำมาไง
กูเสื้อผ้าปกติปกติเนี่ย เมื่อกี้มึงได้เก็บเสื้อผ้ากันปะ
เจ็บ
ไม่ได้เก็บ
ไม่ มึงก็ไปเก็บดิเป็นเสื้อผ้าอุ่น
หรอกูปีนขึ้นมาแล้วเนี่ย
เออเป็นชุดกันหนาว
นี่ขนาดเปลี่ยนแล้วเนี่ยไม่ยังหนาวเลย
ใช่เหรอ กูไม่เห็นรู้สึกเหี้ยเลย
เฮ้ยมีเทปข้างบน
เชื่อมีเทปเหรอถึงไหมเนี่ย
เก็บแล้ว
นี่แหละ
ปึ๊บ
เนี่ยจะสอนวิธีขึ้นนะ งงดิเหี้ย เย้เค กด spacebar รัวๆข้างๆอ่ะ
แล้ว
ได้สองฝั่งเลยนะ
ไปรีบขึ้นไป
spacebar รัวๆหันหน้ามาทางนี้โต้
ไปฟังเลยเหรอ
ไหน
เออไอเฟรมขึ้นมาแล้วเหลือมึงอ่ะ เอ๊ะ
เออ
ไอเหี้ยตกใจหมด
ทำไมมึงกดมันไปวะ
ทางนี้ตันเหรอ โอเค ไปทางนู้นไปทางนู้น สุบ ไอโต้
ไหน
ขึ้นมา มัน มันปีนไม่ได้ มันต้องกระโดด
เออ
วนกลับไปทางเดิมนี่หว่า
ทางนั้นตัน
เอ้ยยังไง
เฮ้ย
อะไร
ทำไมไม่มาทางนี้แต่แรกวะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่ายน้ำเพื่อ
ไม่รู้กูเห็นมันมีทางขึ้นมา
สรุปไปยังไงวะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยโคตรโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย อันนี้นี่
ขึ้นได้ ตัว ตายไหม
ตายเหอะ ตายเหอะ
ตาย
กูว่ามึงควรตาย
ตาย
ไปฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นมีทางไปต่อปะ
ล้มเหรอล้มปะ
ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตายนะโอเค
เอ้าไม่ตายได้ไงวะเหี้ย
Immortal
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูแหลก
ลงได้มันเป็นน้ำตรงที่มึงกระโดดลงไปเป็นน้ำ
ไปแล้วอีกหนึ่ง
สรุปแล้ว
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำ
สรุปแล้ว เป็นน้ำมันยังดีที่เป็นน้ำของกูไม่ใช่น้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมันมีทางขึ้นสองทางวะ
กูแม่งหินเพียวๆเลย
งงว่ะทำไมมีทางขึ้นสองทางไว้
ไอ้เหี้ยมึงเป็นหาอะไรไม่รู้เดินอยู่ดีๆเมาส์แม่งเลื่อนขึ้นเฉยเลย
อะไรวะ หนาวแน่นอน
มันมีคนป่าด้วยว่ะข้างล่างอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมมันมีทางไปตรงเนี้ยมันน่าจะปีนได้นะ
แล้วตรงนี้มันมันไปไงอ่ะ
หาเรื่องเสียยา กูแม่งหาเรื่องเอาไอเฟรมเข้าสักคำได้ไงวะ
ปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ดิ มันปีนไม่ได้เว้ย ไอเฟรมข้างล่างมีคนป่า
ใช่เหรอ
คนป่าตกน้ำตายไปได้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะมึงดูในน้ำดิ ฝั่งซ้ายอ่ะใกล้ๆกับมุมๆหน่อย
โอ้ขึ้นไม่ได้เพื่อน
กูเพิ่งได้เห็นไหม
ข้างบนนี้มีไอเนี่ยทางเข้า
เอ้าขึ้นได้เฉยเลยเอ้า ไอ้เหี้ยขึ้นได้ไงวะ
ไอเฟรมไอเฟรมกลับขึ้นมาเฟรม
เหี้ย
โอเค
กูขึ้นไม่ได้ว่ะ
ไอ้นี่มันน้ำ
พวกมึงรออยู่นั้นแหละเดี๋ยวไปหา
อะไรวะ ไม่มีเหี้ยอะไรเหรอ
แป๊บนึง หลบหน่อย
ตรงนี้อะไรเนี่ยเออ โอ้มืดชิบหายมองไม่เห็น
รอตามกูมา เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนดีกว่า รอรอไอเชียงก่อนไอรอไอเฟรมก่อน เฟรม
ไปกันเถอะเนี่ย
ว่า
มานี่ค่อยๆไปนะเว้ยค่อยๆไปทีละคน เดินชิดจัดๆเลยนะ มีทางไปอยู่เอ้ยนั่นมันเป็น end game มาแน่เลยว่ะใช่ปะ อุ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
ทะลุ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 
เฮ้ย
ตบตบตบเด็กแม่ง
มึงก็ตีดิเฮีย ส่องไฟไปตรงนู้นนะดิเมื่อกี้ใครถือไฟฉายอะ end game ปะ
เออ
อ้าว
ไอเฟรมค่อยๆมานะ
เอ็นเกมเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่เคยมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นทางขึ้น
ขอให้เป็นทางกลับบ้านกูเหอะ
เอ็นเกมจบเลย
มึงจะจบกับใครเฮียมึงจะไปตีเขาไหวไหมเนี่ย
แค่นี้แหละ
กูยังตีไม่ไหวเลยไอ้สัตว์
สี่คน สี่คน
ไอเฟรมอะไอเฟรมมาแล้วโอเค
เอ็นเกมต้องสู้ใคร
เฮ้ยทางออกว่ะ
อย่าเคดีใจว่ะ
ใช่เหรอ
มันมันทางออกไปถ้ำอื่น
โว้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่ทับอื่นก็ได้นะเว้ย
นี่ไง ได้เห็นแสงตะวันเนี่ยไม่ชอบอ่ะ
ข้างล่าง
ไอ้กูหลุดแล้ว
อ๋อนี่ไง
กูหลุด
เอ้ารถ
กูหลุด
ชิบหายไอ้ยมึงมึงก็จะไป save มึงจะไปเกิดตรงนู้นไง
งูยังไกล
เดี๋ยวกูเชิญไป
เฮ้ย
อะไรวะ นี่ไงอีกฝั่งหนึ่ง
ไกลเกิน
มึงจะไปเกิดไม่ไกลหรอกไปเกิดตรงที่เราสร้างเมื่อกี้ไง
ฝั่งหนึ่งเนี่ย
มึงออฟไลน์อีกแล้วอ่ะเพื่อน
นี่ไง นี่ไง แต่แสดงก่อนหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
รอก่อนแล้วกัน
ไอเฟรมไอเฟรมออฟไลน์ปะ ไม่ off ดิ ไอเฟรมมึงขึ้นมึงเข้าสคัมอยู่อ่ะ
ไม่ออฟดิ บ้าใครเข้าสกรรม
เออ
มึงอ่ะ
ตู้มันก็คำอยู่
เชิญไปละ
บ้าบอ
เฮียนี่ไงอีกฝั่งหนึ่ง
เกมอะไรวะเกมแนวไหนวะ
มึงเปิดดูดิสคัมใช่ปะ
แนวคล้ายๆ พับจี
พับจีออนไลน์
คล้ายๆ พับจี แต่ไม่มีซอมบี้มันมีซอมบี้อะไรนี่
เฮ้ยฝั่งนี้มีถ้ำด้วย
ใจเย็นดิรอเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกัน
บอกว่าเหมือน เหมือนวอซีอ่ะ
มึงไปก่อนมึงก็รู้ก่อนดิคนอื่นไม่รู้
จำได้ว่ามันเหมือน อันนี้มัน ไอ้นี่น่าเป็นถ้ำเด็กมั้งถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ หัวชัยอะไรมั้ง
เรายังไม่เคยมาตรงนี้เลยนะเว้ยโต
นี่ไงอีกฝั่งหนึ่งไง
ตั้งแต่ที่เราเล่นมาหลายๆคนอะ ตรงนั้นมียา รอยเฟรมก่อน
รอวิ่งรอ
ตรงนี้มียาสองอันมีไอ้นี่ด้วย น้ำเหล้า
ตรงหน้าผาเล่นดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
แม่งเสี่ยวนะเว้ยสัตว์บอกเลยแม่งเสี่ยวจัด
แล้วอ้าว เราไปลารี่เราตรงที่ตรงนู้นเปล่าวะตรงตรงข้าม
ไหนไหน ใช่ใช่รอบที่แล้วเราอยู่ตรงข้ามเว้ยเราอยู่ข้างบนนู้นนั่นน่ะข้างบนนั่นน่ะ
โอ้เรามาไกลกว่าอะไรเงี้ย
อืมเราก็จะต้องมาโผล่นี้ แล้วก็ไปโผล่ข้างล่างเปล่าวะ
อืม
ครั้งแรกของเกมอ่ะก็คือมันสไลด์ตั้งแต่เกมตอนที่เกมมีครั้งแรกก็คือมันสไลด์เต่าลงมาได้เว้ยแล้วมันก็
ค่ะ
ตรงนี้มียาด้วย
จะไป แล้วมันก็จะไปดำน้ำตรงกลางอ่ะรูตรงกลางแล้วเข้าไปตีบอส
มีบอสด้วยเหรอ
เออบอส
อืม
มีมีมี
บอสบอสเป็นบอสเด็กอ่ะบอสกระจอกกระจอกบอสเด็ก
เอาพี่เหรอ
กระจอกกระเจียละ
เวลามันควงสว่านทีอ่ะ
กู ตีกว่าจะตายเฮีย
ควงสว่านทีกล่องมึงเยอะแค่ไหนก็ตาย
เอ้ยในที่สุดก็เจอถ้
ลูกก็ลูกมันก็กลายเป็นไอ้เหี้ยอีดอกนั่นแหละเวอร์ชันยังไม่สมบูรณ์แบบ
เก็บเก็บเก็บไม้เก็บไม้ไปให้หมดนะไอ้เฟรมมึงมาเก็บไอ้ยากับไอ้นี่ด้วยตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเชียงไปไหนแล้ว
เหี้ยเจอเด็กเด็กทะลุไม่ออกมาได้ไอ้สัตว์
ำไหนยา
ใช่ถ้ำนี้ถ้ำเด็กไอ้เหี้ย ไอ้เจียงมันออกมาแล้วตีมัน
นั่นแหละ ไปกัน
มาดิออกมาอีกก็เปล่าไอ้สัตว์
ค่อยๆมานะเว้ยค่อยๆเดิน
แต่ว่ามีเด็กเยอะมาก
อ๋อเหี้ยเดี๋ยวไหล
คุณจำได้ว่าถ้ำนี้เด็กเยอะมากเท่าที่ดูมา
ไปดิ ไปเลย
ไปไปเลยคนนำ
ไปเลย
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยว
เปิดไหม
กูไม่กูไม่ออกก่อนได้ปะ
เนี่ยใช่ปะเนี่ยตรงนี้
โอ้ยกระตุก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 
โอ้ยอีกแล้ว
เย้
อีกแล้วกู
ขนาดกูยังกระตุกขนาดนี้อะโต้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงทารก
เสียงทารกมา
ต้องสร้างที่ save ไว้ไหมต้องสร้าง save ไหม
ตั้ง save ไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาดิ
เฮ้ยเด็กลงมาแล้วหลังเข้า
เอ้ยกูแรกโอ้แคสรัวๆ
มึงแหลกมึงก็ถอยหลังไปดิ
กูถอยเอ้ามันเดินหน้าเฉยเลยเอ้ยถอยมา
เฮ้ยมีที่ save ด้วยตรงเนี้ย save ฟรี
มีเหรอ
เหรอ
เออ save ฟรีว่ะ
เออมีที่ save
เฮ้ย
save เลย
ฟรี
เจ๋ง
โอเคโอเคโอเค
save เลยเฮีย
กำลังจะสร้างเลย
เด็กเขี้ยตายยังเนี่ย
ตายไปแล้วตายไปแล้ว เชื่อใจได้ไหม
ถังน้ำมัน
ตรงนี้ไม่มีอะไรเปล่าวะ
อย่าลืมเก็บถังน้ำมันด้วยนะเว้ยพวกมึงอ่ะ เฮียอะไรก็แล้วแต่มึง
อืม
เก็บแม่งจนจะ
ต้องเก็บถังน้ำมัน เพราะมึงต้องไปเอาเรื่อยแล้วถ้ำเด็กมีแค่นี้ใช่ป่ะ
นี่ไงมันมีขึ้นขึ้นไอ้เนี่ย
ไม่แน่
ขึ้นเชือก
อ่าใช่ใช่มึงมีเครื่องเชือดแต่
แล้วขึ้นไปเอาอะไรอะโต
ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว ดูมันเมื่อคืน
อย่าบอกนะดำน้ำอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยดำน้ำอ่ะ
อ๋อไม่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  ตามกูมา
ไม่เชิงดำน้ำ
โหมืดไอ้สัส
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะกลับเถอะ
มืดมืดเกิน
ไม่ได้
ไม่ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเต้ยกูหาทางไม่ออกไม่เจอเฮ้ย
เหี้ยกูหลง
เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ย
เหี้ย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 แล้วไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ ไม่ได้ดำดำไม่ได้เฮียต้องต้องไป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 เอาไอ้นี่ไอ้โต้
เหี้ยกูหาทางออกไม่เจอ มืดเกินเลย
เอ้ยต้อง
ที่นั่นอะไอ้ตรงนั้นอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาเครื่องดำน้ำ
อาจจะได้ เดี๋ยวลองดูดิ
งั้นมึงดำไปเชียงเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยดูทาง
เฮ้ยดำได้ดำได้เนี่ยมึงดำไอ้เห็นไอ้แสงข้างล่างไหมมึงมุดมาเลย
โอเค
โต้ไปก่อนโต้มึงไอ้ไอ้เฟรมอย่าเพิ่งไปเฟรมอย่าเพิ่งไป
โอเคงั้น มีคนส่องแสงมา
เนี่ยไอ้ที่มันเป็นเครื่องแสงข้างล่างเนี่ย
ไอ้สัตว์โต้ตามไปโต้ตามไป
ไปเชียงส่องไปฉายดิ
ไปดิโต้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูข้างหลังเอง
โอเคเนี่ยกูส่องอยู่เนี่ย
กูส่องไฟฉายอยู่โต้ขึ้นนะขึ้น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 ดิ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นเลยขึ้นขึ้นโต้ดำเออครับเข้ามาเข้ามาเออขึ้นไงขึ้นเออได้ค่ะ
ไฟฉายหน่อย
ไปถ่ายเออ
เอ้ย โอ้ย
อ๋อ
แต่จัด
นี่ไงขึ้นอีก
เวลำบากชิบหายเลยไอ้สัตว์
หนาวชิบหายเลยเฮีย
นี่ไงไฟ
เป็นหนาวแล้ว
ไอ้นี่ไงไฟไฟใครไม่รู้อ่ะแม่งรู้ใจแค่
น่าจะเป็นคนที่ตายที่นี่แหละพวกเราก็เลยตาย
อย่างที่
เดี๋ยวกู ย่างเนื้อกันหิวละ
ใบไม้กูเหลือแค่
มีเยอะไหม
สี่สิบกว่าอันเอง
กูกูเผาแต่เงินเนี่ยเงิน
แค่เหรอ
เนื้อ
แม่งไร้ค่า
ใบไม้มึง
เนื้อ
ใบไม้มึงเหลือสี่สิบ
เนื้อเน่า
กูเหลือ แล้วเรากินได้นะเว้ย
โอเคโอเค
เออดูดิใบไม้ใบไม้กูไม่มีเลยว่ะ
เนี่ย
ไปไปขึ้นกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยใบไม้กูหมด
ใบไม้กูจะหมดแล้วเหลือสองใบ
เฮ้ยกินได้แล้วกินได้แล้วขอสัก
ไม่กูเลยหกสิบ
ปีนขึ้นไปเลยไหม
อืมกูปีนขึ้นมาละ
กินเลยปะมาเดี๋ยว
โอ้โหเฮียมันมีให้ปีนอีกว่ะ
มีอะไรเปล่าพี่
มีให้ปีนอีกอะ
เฮ้ย ทำไมต้องขึ้นหลายรอบด้วยวะเมื่อกี้ก็เกือบจะได้ลงสุดแล้ว อยากรู้
อ้าว
อ่ะมีมีขึ้นอีก
เลย
สงสัยจะขึ้นไปทางออกว่ะเราอยู่ข้างล่างน่าจะขึ้นไปทางออกแหละ คิดในทางที่ดี
ขึ้นอีกก็ได้ปะขึ้นก็ขึ้นนะ
ขึ้นไปทางออกเว้ยทุกคน
จริงปะ
น่าจะมั้ง โอ้โหไอสัตว์เออน่าจะขึ้นทางออกแล้วแหละ ขึ้นอย่างเดียวเลย น่าจะใช่นะ แม
ขึ้นไปเจอห้องแลบที่จบเล่ยนะ
งนี่ไงขึ้นสูงขนาดนี้น่าจะทางออกแหละ
เออมันขึ้นไปทางออกแล้วว่ะเพื่อน คือ
นะ เสียใจเลย กำลังอยากบุกต่อ
โอ้โห เฮียแม่ง ตอนทำเด็กมาแม่งเกมแม่งโหลดแคสเลยเฮีย
อะไร เดี๋ยวไปถ้ำถ้ำไม่นี่ดิถ้ำถ้ำเลื่อยอ่ะ อยากบุกไม่ใช่อะ
แต่ว่า ทำเลยตัวจี๊ดเลยมึงเนี่ย
ถ้าขึ้นไป
เออ ทางออกแล้วว่ะ
ขึ้นไปเป็นหมู่บ้านคนป่านี้ฮาเลยนะเนี่ย
ฟรีซอฟ โอ้โห
ต้อง mark ไปไหมต้อง mark ไปว่า
ถ้ามันอยู่ตรงนี้เหรอวะ
มาก็ได้ มาก็มากวะเอาเด็
เออมาไว้ก็ได้ แค่นั้นพอละ ถ้ำอยู่ตรงนี้ตรงนี้มีจระเข้ป่าวะ
หรือ
ไม่รู้เลย
เดินเดินดูดิเดินดูดิมีจระเข้ป่ะ
ฝนตกด้วย ว่าไงครับคุณจระเข้
คุณเฮีย
ก็มาดิไอ้เฮีย
ตรงนี้มีเต็นท์ เต็นท์ต้อยอุ้ยคนป่าวิ่งเลยสัตว์วิ่งเลยนะ ตรงนี้มีเต็นท์ว่ะ
เป็นยังไงบ้างคนป่า
มา save ตรงนี้ก่อนปะ
ไหน เอาเรียนมาเลย
เหมือนเหมือนกูกูถ้ากูจำไม่ผิดนะตรงนี้มีหลุมลงอีกนี่ไงสัตว์กูว่าแล้ว
save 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 save
เพื่อนมาดูนี่เร็วข้างบนมีหลุมลงอีก
save save ละ
สวยสวยสวย
เฮ้ย save ตรงนี้ก็ save ได้วะ save ละ
ตรงนั้นเพื่อนทุกคนข้างบนมีหลุมลงอีก
เฮ้ยหมู่บ้านอะไรวะ
หมู่บ้านคนไป ข้างบนเพื่อนมีหลุมลงอีก
ไม่ไม่ไปหาเนื้อก่อนไป นี่ไงคนป่า
เออ
หาเนื้อก่อนไหม
เนื้อเหี้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนื้อนี่ไงเนื้อเนื้อเนี่ยเนี่ยเนื้อเนื้อเลย
เยตู
โอ๊ยป่า ไม่ได้เฮียมาดิสัตว์กูอัพเกมมาแล้ว
<laughs> นี่เนี่ยกระทืบแม่งไง
คนป่าแม่งจมในดิน
แล้วก็ดูบ้านแต่ละหลังด้วยนะ มันจะมีเชือกแบบเนี้ยให้เก็บ
ได้ ท้องฟ้าสีรุ้งแสดงว่าฝนเพิ่งตก
เชือกแบบตรงกูอ่ะมาหากูมันจะมีเชือกห้อยอยู่ข้างบนเหมือนเชือกผูกคอตายอ่ะแบบนั้นเลยสัตว์
โอ้โอเค
เออมันจะห้อยอยู่ข้างบนเห็นไหม นั่นแหละเชือกเชือกผูกคอตาย
อ๋อ ผมคอตายแล้วเป็นคนป่าต่อ
มันเก็บได้แค่สี่อันเองว่ะ
เย้ ใช่เชือกเก็บได้สี่อันแล้วมึงเอามึงเอาเชือกมาจากไหน
น่าเสียดาย ชอชอชอ
ข้างตรงข้ามมันมีบ้านด้วยเว้ย
เนี่ย เนี่ยเนื้อนก เนื้อนกเนี่ยเนื้อนกไอสัตว์
ฟันไม่โดนเฮีย เอ้อ
แตกสอง
เอาดาบตัดต้นไม้ได้ป่าวะ
ไม่ได้
เอาดาบตัดต้นไม้
ไม่ได้
ไหนวะไม่เลียวเลยวะ
ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีอะไร เอ้ยนั่นไงถ้ำที่เราลงอ่ะไอ้ต้นนั่นคือถ้ำบ้านเราเปล่าวะ
ไหนวะ
นี่ไงถ้ำคอนเทนเนอร์เว้ยเหี้ยใกล้ๆบ้านเราเลยสัตว์
โอ้ยมันไม่ใจไม่ว่ะ
ไอ้ห่า
นั่นคือถ้ำคอนเทนเนอร์เหี้ย
งั้นก็แปลว่า
ความคอนเทนเนอร์มันได้เป็นดำน้ำเปล่าวะ
ใช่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 
งั้นก็แปลว่าวายวิ่งไปตั้งไกล
แต่ว่ามึงจะต้องไปไอ้ตรงนั้นเว้ย ไอ้ที่ดำน้ำอ่ะที่ดำน้ำอยู่ตรงตรงตรงต้นไม้ใหญ่ไปเอาที่ดำน้ำก่อนปะล่ะ
ไปดิไปดิ
แต่แบบ
วิ่งตามกูมาเจอสัตว์ก็ล่าสัตว์ด้วยนะอย่างอย่างเช่นตัวนั้นอ่ะ เห็นไหม
กวาง
วิ่งหายไปได้เฮียวิ่งเร็วกว่ากูอีก ล้อไปทางบ้าน ตรงนี้เราตัดไม้จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนั้นจะมี เอ่อ
ปิดถ้ำ
ใช่ปะคอนเทนเนอร์ปะ เออคอนเทนเนอร์จริงด้วยสัตว์
เหนื่อยเหนื่อยอีกแล้ว
ธนูครับไงนะ
ธนูครับไม้เชือกผ้า
ไม้กี่อัน
ไม้หนึ่งเชือกหนึ่งผ้าหนึ่ง
ไม้หนึ่งเชือกหนึ่งผ้าหนึ่ง
เย็ดเคเท่ว่ะ
ไม้หนึ่งเชือกหนึ่งผ้าหนึ่ง
เออจริงจริงสัตว์
ลูกอ่ะ